สวัสดีพี่น้องเมืองไทย สิพาพี่ป้าน้องไปปราบหนู หนูเป็นสัตว์ที่บ่ได้เรียนเชิญ เป็นแขกที่บ่ได้รับเชิญ หนูเป็นแขกที่บ่ได้รับเชิญ หนูเป็นแขกที่นำพาโลกโอพาหาเชื้อโรคมาให้เฮา เช่น เวลาเฮาหลับนอนเฮา ปิดไฟ หนูอาจจะแล่นผ่านเครื่องครัว หนูอาจจะแล่นผ่านที่นอน เหยียบเครื่องปรุงกับข้าวเฮาก็ได้ หนู เป็นสิ่งที่นำเชื้อโรคมาให้เฮา ฉะนั้นเฮาต้องไล่หนู ไล่จังใดบ่ให้บาป ไล่จังใดให้หนูไปไกลๆ ให้หนูขิว ไปชมวิธีกันได้ครับ วิธีการก็บ่ยากบ่ซ่าได้อพี่น้องเด้อ โดยการนำพลูนะครับ นี่นะครับ ไปซื้อพลูมานะครับ เอามานะครับ เอาพลูมาตำนะพี่น้องเนาะ มาตำหรือว่ามาขยำก็ได้นะครับ นี่นะครับ ออกจักหน่อยนะครับ นี่ครับพลูครับใส่ลงไปครับ นะครับ เฮาหาค้อนหาหยังทุบก็ได้พี่น้องนะครับ นี่นะครับ หรือว่าไผใส่ครกตำก็ได้นะ ตำให้พลูละเอียดนะครับ ไปพลู งานเยอะเปล่าเนี่ย
เนี่ยงานพี่
นะ ไม่เยอะ มันเยอะ
ผมไม่เยอะพี่
จัดไป
มาหนู
ได้เลยพี่ ได้ดิ กินดูดิ ได้เฉยๆ ให้กินแรงไหม จะอ้วกไหม
ฮะ
อ้วก มันแรงมากเลยนะ
เอาไว้เคี้ยว เคี้ยวไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
เคี้ยวหมากอ่ะ
ใช่ใช่ มึนหัวเลย จัดงานก่อนใช่ไหม ตาม มีที่ไหนบ้าง
งานพี่ฝนเหรอ เนี่ย TW นอนมัด
นะ งอนมัดของเยอะปะ
อะไรไม่รู้โนเนี่ย จาน่า
อะไร
อะไรเนี่ย ซ่อมอะไรเนี่ย พี่ฝนไปส่งมาแล้วล่ะ แล้วซ่อมเนี่ย เป็นแน่ ดูอะไรเนี่ย
ส่งที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนพี่
ยังไม่รู้เลยว่าส่งที่ไหน
นี่ไง
มันต้องส่งคนส่งไง
ส่งพระรามสามเลย
ไหน
ก็ส่งพระรามสามเนี่ย
งานพี่มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้พี่ เอาไม่ผลนะไปจัดเลยไหมเดี๋ยวผมให้เล็กจัดให้
จัดเยอะไอ้เดี๋ยวมันงานเยอะปะ
บีมก็มี ซอย13ซอย11แล้วก็มีแอปพิธานแอปเปซี่ แล้วก็มี ไอบิดสยาม แค่เนี้ย ของผมมีสี่ที่ แต่อยากไปไม่กะอยู่ ว่าพี่คนไม่เอา เอกสารของพิธานนี่เขาใช้เลยแล้วพี่
พี่ไม่รู้เลยอะแต่พี่ส่วนมากก็เอาช่วงเช้า
เนี่ย
ไอ้หนูเดี๋ยวไปน้องไอ้คนกันยังมึนหัวเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้อง นะครับ พอแล้วแล้วเด้อพี่น้องนี่เห็นยาเส้นปะ ยาเส้นยาชุนนะครับ ใส่ลงไป นี่ครับจะกำหนึ่งเด้อ นี่ ลงไป นี่ครับ แต่มันเหม็นแห้งนี่ เหม็นผู้ก็ยาเส้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาพันได้พี่น้อง กอกเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ กอกเอาน้ำ เมื่อเฮาได้แล้วก็กอกใส่ขวดจะเป็นสีเด้อพี่น้องนะ อ่ะไปฉีดไปชนมองบริเวณหนู มันมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ในริมครัวหรือว่า ที่ต่างๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับ กดลงไปนะครับถือว่าเป็นการไล่บริเวณหนูนะครับที่ว่าเคยมาอยู่นะครับ อย่างเช่นไต่ตารางนี่สินะครับหกนะครับฉีดลงไปนะครับ มันก็จะเหม็นนะครับ คนยังเหม็นเลยนะครับ หนูสิบ่เหม็นนี่เป็นไปบ่ได้ นี่ ครับ ถ้ามีบริเวณในมุมห้องก็ได้นะครับแต่ก็ สิฉุนแน่ได้อพี่น้องแต่ว่าได้ผลดูครับนี่นะครับ อิดสินะครับ ตามไม้ตามไรอย่างที่ได้พี่น้องเด้อ ห้ากระพดลงไปนะครับนี่ นะครับอ่ะสำเร็จแล้วพี่น้องเฮ็ดแต่มือซื้อนะครับ นี่เป็นการไล่หนูที่กระเจิ้งเลยครับเหม็น นะครับแต่บ่มีสารพิษการเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับอย่าลืมติดตามกันไปเด้อครับพี่น้องนี่นะครับใบพลูยาเส้นนะครับตำใส่กันนะครับฉุนดีขนาดพี่น้อง นะครับหนูสั่งฉุนๆนะครับมันก็บ่มาไก่เหม็น เงินหัวครับ สำนีพี่น้องพอกันที่หลัง